วิดีโอนี้นะครับจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็แนะนำเทคนิควิธีการทำงานแบบของผมเองนะครับในการตั้งค่ากล้องเพื่อที่จะถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับเพื่อให้ได้ไฟล์ที่เรียกว่ามีคุณภาพสูงสุดมีความยืดหยุ่นสูงสุดเพื่อให้กลับมาทำงาน post production ต่อ ในลักษณะที่เราถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายทั้งวิดีโอไปพร้อมๆกันอาจจะไม่ได้ถึงกับไปพร้อมๆกันหมายถึงกดทีเดียวแล้ว record ไปพร้อมกันไม่ใช่นะครับแต่ว่าในลักษณะที่ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอเนี่ยในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันเพื่อเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ของงานนะครับในลักษณะที่เราไปถ่ายภาพคนเดียวเนี่ยเราใช้กล้องคนเดียวควบคุมคนเดียวเนี่ยแล้วก็บันทึกมาทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทั้งภาพวิดีโอเนี่ยเพื่อให้ได้บรรยากาศของงานเนี่ยครบถ้วนทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับทั้งนี้นะครับก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวกล้องนะครับอย่างเช่นกล้องที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ เอ เจ็ด Mark สาม เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันมีความสามารถทั้งในเรื่องของภาพนิ่งเนี่ยแล้วก็วิดีโอเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่ามันทำงานได้อย่างดีมากๆนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อทำงานกับตัวกล้องเนี่ยให้ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอในงานงานเดียวกันได้เดี๋ยวจะมีเทคนิคการทำงานอย่างไรบ้างไปติดตามดูกันเลยครับเริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ setting การตั้งค่ากล้องก่อนเลยนะครับโหมดแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของโหมดการถ่ายภาพเนี่ยแน่นอนครับผมเลือกไฟล์ format นะครับเป็นแบบ RAW นะครับซึ่งการถ่ายภาพเป็นแบบ RAW เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำภาพนะครับมาตกแต่งในภายหลังได้รวมไปถึงสามารถที่จะ convert ภาพนะครับไปเป็น JPEG ได้โดยที่ไม่ได้สูญเสียคุณภาพอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพมาเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งนะครับเราจะต้องถ่ายภาพที่มันมีความ over สูงในกรณีที่เกิดว่าเรา setting ค่ากล้องเพื่อให้รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ พี พี แปด หรือว่า พี พี อื่น ๆ นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถ่ายเป็น S Log สาม เนี่ย ปกติแล้วนะครับเราอาจจะต้องถ่ายที่บวก หนึ่งจุดเจ็ด ถึงบวกสองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมการตั้งค่ากล้องได้ทันเนี่ยแล้วเราต้องถ่ายภาพ ภาพนิ่งไปเลยเนี่ยการที่เราได้ไฟล์ format แบบ RAW มาเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะไปแก้ไขตกแต่งแสงของภาพเนี่ยในภายหลังได้โดยที่ไม่ได้สูญเสียคุณภาพไฟล์นะครับ ส่วนถัดมานะครับที่ผมจะต้องตั้งค่านั่นก็คือเรื่องของ Picture Profile นั่นเองนะครับซึ่ง Picture Profile เนี่ยก็จะอยู่ในหน้าที่ สิบสองเนี่ยนะครับในรูปกล้องอันแรกเนี่ยซึ่ง Picture Profile เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชื่นชอบในการถ่ายวิดีโอในลักษณะไหนตัวผมเองนะครับมี Picture Profile ที่ใช้อยู่ สอง แบบนั่นคือ พี พี แปด นะครับซึ่ง พี พี แปด เนี่ยมันจะเป็นนี่ S Log สาม นะครับแล้วผมก็จะเลือกใช้ S Log S Gamut สาม Cine นะครับซึ่งก็จะเป็นรูปแบบการจัดเก็บสีแล้วก็แกมมาเนี่ยแบบยอดนิยมซึ่งการถ่ายภาพเนี่ยก็ไม่ได้ยากจนเกินไปครับเราแค่ตั้ง expose ของเรานะครับให้อยู่ในช่วงระหว่างบวกหนึ่งถึงบวกสองเนี่ยประมาณนี้เราก็จะสามารถได้ footage ที่มีความสามารถในการดึง ไฮไลท์ดึง shadow อะไรเนี่ยกลับมาให้ทำงานได้อย่างมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยที่จะถ่ายวิดีโอแบบ พี พี off นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายแบบ พี พี off เนี่ยเออมันจะมีความสามารถในการดึงปรับแต่งแสงเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยหน่อย อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น พี พี สิบ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบยอดนิยมในการทำงานในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับไฟล์วิดีโอเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับเพื่อนๆจะเลือกเป็น เอช แอล จี ตัวไหนนะครับ มี เอช แอล จี สี่ ตัวให้เลือกนะครับ ซึ่งก็จะมีความสามารถในการ protect shadow highlight ที่แตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่ เอช แอล จี ธรรมดาเนี่ยก็จะ protect ในส่วนของ shadow เนี่ยเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ เอช แอล จี สาม เนี่ยก็จะ protect ในส่วนของ highlight เยอะหน่อย ส่วนที่กลางๆจะเป็น เอช แอล จี หนึ่ง กับ สอง เนี่ยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเลือกใช้ตามความเหมาะสม หรือว่าตามความชื่นชอบของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ซึ่งโปรไฟล์แบบ เอช แอล จี เนี่ยจะทำให้เราสามารถตั้งค่ากล้องคาทิ้งเอาไว้ที่ expose แบบศูนย์ได้เลย คือไม่ต้องบวกไม่ต้องลบ ทำให้เราถ่ายภาพกลับมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไป ตกแต่งแก้ไขสีมากนักนะครับ สีหรือแสงเนี่ยไม่ต้องตกแต่งแก้ไขสีมากนัก แต่ว่าในส่วนของวิดีโอเนี่ยยังไงซะเราก็ต้องมาทำการ color correction อยู่ดี ไม่ว่าจะถ่ายด้วย picture profile แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี พี สอง แบบนะครับ หรือว่า picture profile สอง แบบที่ผมเลือกใช้งานก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆชื่นชอบในการใช้งานในลักษณะไหน ส่วนที่สามนะครับที่ผมจะต้องตั้งค่านั่นก็คือเรื่องของโหมดวิดีโอครับ ซึ่งโหมดวิดีโอเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กันกับเรื่องของ frame rate ด้วยนะครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้อยู่ สอง ค่าครับ นั่นก็คือถ่ายเป็น โฟร์ เค ไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเป็น เอ เจ็ด Mark สาม นะครับ เวลาเราถ่าย โฟร์ เค เนี่ยมันก็จะได้ที่ ยี่สิบห้า เฟรมแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง ยี่สิบห้า เฟรมเนี่ยปกติเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ เราก็จะต้อง เลือก speed shutter คาไว้ที่ ห้าสิบ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเลือก speed shutter ที่มันมากกว่า ห้าสิบ เนี่ยก็ไม่ได้เสียหายเลยนะครับวิดีโอเนี่ยมันก็ยังมีคุณภาพที่ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะเป็นวิดีโอแบบวิดีโอ look นะครับ ซึ่งก็จะเป็น look ที่แล้วแต่ว่าเราจะยอมรับมันได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าในงานวิดีโอปัจจุบันนะครับวิดีโอ look เนี่ยในการถ่ายที่ speed shutter สูงๆนะครับไม่ได้เป็นผลเสียร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเป็น โฟร์ เค ก็ได้ครับ แล้วก็ถ่ายมาที่ ยี่สิบห้า เฟรมก็ได้ครับ เราจะได้มี speed shutter ให้เลือกใช้เนี่ยค่อนข้าง vary มากหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็น benefit นะครับในการที่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเลือกใช้ speed shutter ได้อย่างหลากหลายเนี่ย การถ่ายที่ ยี่สิบห้า เฟรม หรือว่าการถ่ายที่ โฟร์ เค เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถปรับตั้งค่ากล้องครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ถ่ายในสภาพแสงต่างๆ ได้เรียกว่าเกือบจะทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือเป็นกลางคืนนะครับ ถ่ายเป็นกลางคืนเนี่ย ถ่ายที่ ยี่สิบห้า เฟรม per second นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ setting ค่า shutter speed นะครับ ลงไปได้ต่ำสุดถึง ยี่สิบ สิบห้า หนึ่งส่วนยี่สิบห้า วินาทีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเก็บแสงตอนกลางคืนโดยที่ไม่ต้องดัน ไอ เอส โอ ให้สูงเกินไปมากนักได้นะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งที่ผมชื่นชอบใช้เหมือนกันก็คือถ่ายแบบ หนึ่งร้อย เฟรม per second นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กล้องแต่เพื่อนๆเลยครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กล้องแบบ เอ เจ็ด เอส สาม นะครับ เพื่อนๆสามารถถ่าย ร้อย เฟรมได้ที่ โฟร์ เค แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ เอ เจ็ด Mark สาม อย่างตัวนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายร้อยเฟรมได้ที่ โหมด Full เอช ดี ธรรมดา ซึ่งก็เรียกว่าเป็นโหมดมาตรฐานนะครับ มีเป็นความละเอียดมาตรฐาน ซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับ มี ability ที่ยืดหยุ่นมากนะครับ เราสามารถถ่ายร้อยเฟรมเนี่ยแล้วก็มาใช้ใน speed ปกติก็ได้ หรือว่าจะมาดึง slow ให้มันมีความช้าลงมานะครับทำเป็นวิดีโอ slow motion เนี่ยที่ สี่ เท่าก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันสามารถทำงานได้อย่างค่อนข้างยืดหยุ่นและก็หลากหลายมากๆ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าการถ่ายวิดีโอไว้ที่ร้อยเฟรมเนี่ย speed shutter เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานในสภาพแสงน้อยๆ หรือว่าถ่ายงานกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับเออมันอาจจะเกิด flicker ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ speed shutter ที่ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะถ่ายตอนคืนเนี่ยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งเป็น frame rate ต่ำๆไว้หน่อยนะครับ เช่น ยี่สิบห้า หรือว่าไม่เกิน ห้าสิบ เฟรมต่อวินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรมต่อวินาทีอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะควบคุม flicker ในภาพได้ พร้อมๆกับมี speed shutter ที่สูงมากพอที่จะถ่ายภาพนิ่งในงานได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น setting ที่ผมใช้งานหลักๆอยู่นะครับ ส่วนอีก setting หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการปรับตั้งค่ากล้องนั่นเองนะครับ เข้าไปดูในส่วนของการปรับตั้งค่ากล้องเนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นว่าผมเลือกมาที่ Custom Operation ที่หนึ่งนะครับ หน้าที่ แปด ในรูปกล้องที่สองเนี่ย Custom Key ตรงนี้นะครับผมก็จะเข้าไปปรับตั้งค่าในส่วนของ Control Wheel ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Control Wheel นะครับ มันก็คือปุ่มตรงนี้นี่เองนะครับ เนี่ยปุ่มตรงนี้ปุ่มกลมๆตรงนี้นะครับ เวลาเราปรับตั้งค่ากล้องอย่างตัวผมนะครับ ปรับตั้งค่ากล้องมาเป็น ไอ เอส โอ ใช่ไหมครับการหมุนตรงนี้มันก็เท่ากับว่าเป็นการเปลี่ยนค่า ไอ เอส โอ โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่ม ไอ เอส โอ ตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนการตั้งค่า ไอ เอส โอ มาที่ปุ่มด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลดขั้นตอนในการกดถ่ายกด เพื่อที่จะลดขั้นตอนในการปรับตั้งค่าแสงนั่นเองครับ โดยปกตินะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมตั้งค่า Speed Shutter ล็อกเอาไว้แล้วนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ตั้ง f-stop เนี่ยล็อกเอาไว้แล้วสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ อย่างเช่น สมมุติผมตั้ง Speed Shutter ไว้ที่ สองร้อย นะครับ เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอแบบ frame rate ที่ หนึ่งร้อย เฟรม per second ใช่ไหมครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องตั้ง Speed Shutter ที่ สองร้อย หรือมากกว่าขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วผมก็ตั้ง f-stop นะครับ ให้มันเป็น f-stop ที่กว้างที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพื่อที่จะให้ได้ รูปแบบของภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราถ่ายด้วยกล้อง full frame ใช่ไหมฮะเราก็อยากที่จะได้ภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ใช้ f-stop ที่กว้างที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนี่ยแล้วก็เปิดคาไว้เลยที่ สอง ค่านี้ ดังนั้นค่าสุดท้ายที่เราจะปรับตั้งค่ากันบ่อยๆนั่นก็คือส่วนของ ไอ เอส โอ นั่นเอง ดังนั้นการที่เราย้ายปุ่ม ไอ เอส โอ มาไว้ด้านหลังเนี่ยแล้วเราก็หมุนได้เลยเนี่ยมันจะทำให้การควบคุม exposure ของภาพของเราเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ ควบคุมให้มันอยู่สักประมาณบวก หนึ่งจุดเจ็ด ไม่เกินบวก สอง เนี่ยมันจะเป็นค่าที่เราสามารถกดถ่ายวิดีโอด้วย Picture Profile แบบ S Log สาม แล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งแบบเป็นไฟล์ RAW ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าภาพมันจะโอเวอร์จนเกินไปนะครับ เพราะว่าบวกสองเนี่ยในไฟล์ RAW ของกล้อง เอ เซเว่น Mark สาม เนี่ยเราสามารถที่จะมาดึงแสงลงโดยที่ยังเก็บไฮไลท์ในส่วนของเอ่อส่วนของท้องฟ้าส่วนของอะไรเนี่ยได้อยู่พอสมควร โดยที่ภาพของ subject เนี่ยแน่นอนครับไม่เสียหายแน่นอนเวลาเราถ่ายภาพคนหรือว่าถ่ายภาพกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่เราเอาไปทำงานนะครับอย่างเช่นถ่าย wedding อะไรเงี้ยถ่ายที่บวกสองเนี่ยแล้วเป็นไฟล์ RAW เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าภาพมันจะสูญเสียไปหรือว่า มันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ซึ่งส่วนสุดท้ายที่ผมจะต้องตั้งค่านะครับ นั่นก็คือเรื่องของถ้าเกิดว่าเราถ่ายวิดีโอแบบมี Picture Profile สีภาพมันก็จะจืดๆใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าสีภาพมันจืดเนี่ยแน่นอนครับ มันจะทำให้เรามองภาพเนี่ยค่อนข้างยาก ดังนั้นทางแก้เนี่ยผมก็เลยใช้การตั้งค่า Custom Key ตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือนี่ตัวนี้ตัวที่ สาม ผมจะเปลี่ยนค่า เอ อี แอล Button นะครับ ซึ่งปุ่ม เอ อี แอล Button นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่เอง เอ อี แอล Button เนี่ยปกติเราใช้งานมันแทบจะไม่ใช้งานเลยก็ว่าได้ครับ เราใช้งานมันน้อยมากๆ ซึ่งผมเนี่ยก็มองเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานมันน้อยมากๆขนาดนี้เราไปตั้งค่ามันให้ใช้งานให้เกิดประโยชน์กันดีกว่า ดังนั้นมันก็เลยเกิดมาเป็น เอ อี แอล Button ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนให้เป็นค่า Gamma Display Assist ตรงนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่เราเปิดให้เป็น Gamma Display Assist ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เวลาเรากดลงไปเนี่ยนี่มันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกว่า Gamma Display เป็น Off นะครับ เป็น Auto Assist นะครับ แล้วก็มี Assist เป็นตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเลือกตั้งค่า Picture Profile ของเราเอาไว้แบบไหน แต่โดยปกตินะครับของผมเนี่ยผมจะตั้งเป็น Assist Auto ไปเลยครับ ไม่ว่าผมจะเปลี่ยน Picture Profile นะครับ เป็นแบบ เอช แอล จี หรือเป็นแบบ S Log สาม นะครับ มันก็จะทำการ convert สีภาพนะครับ กลับมาให้เป็นสีปกติในหน้าจอของเราโดยอัตโนมัติ ดังนั้นก็แทบไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะมองสีภาพในจอแบบที่มันเป็น S-Log หรือเป็น เอช แอล จี ได้นะครับ พอเราเปิด Auto ตรงนี้สีภาพมันจะกลับมาเป็นสีจริงตามปกติแน่นอนครับผม ส่วนถัดมานะครับนั่นก็คือโหมดในการตั้งค่ากล้องนะครับ ปกติเนี่ยผมจะตั้งค่าโหมดเอาไว้ที่โหมด M เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้กล้องเนี่ยคงความสามารถในการถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้ไปพร้อมๆกัน เมื่อผมตั้งโหมดที่เป็นโหมด M แล้วนะครับ ผมก็สามารถที่ใช้ปุ่มชัตเตอร์ด้านหน้าเนี่ยในการถ่ายภาพนิ่งได้ แล้วก็สามารถใช้ปุ่ม Record Video ที่อยู่ด้านหลังนี่ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ผมก็สามารถใช้นิ้วโป้งเนี่ยในการกดเพื่อ Record Video ต่อเนื่องได้เลย ดังนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมไปถ่ายงานถ่ายงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วในช็อตที่สมมุตินะครับในช็อตที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยเขากำลังจุดธูปเทียน ซ้ายขวานะครับจุดธูปเทียนธูปซ้ายธูปขวาเนี่ยขั้นตอนการถ่ายเนี่ยผมจะถ่ายภาพนิ่งก่อนชั่วชั่วไม่ถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับซึ่งโหมดการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้อ่ะสมมุติถ้าเกิดผมผมกดปุ่มตรงนี้ลงไปนะครับกดปุ่มตรงนี้ลงไปปุ๊บตึ๊กเนี่ยในหน้าจอกล้องนะครับก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาผมจะเลือกที่ Single Shooting เท่านั้นนะครับจะไม่ใช้ Continuous Shooting หรือว่าการถ่ายภาพรัวๆเนี่ยผมจะไม่ใช้เลยผมใช้แค่โหมดการถ่ายภาพแบบ Single Shooting เท่านั้น สาเหตุก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพรัวๆต่อเนื่องใช่ไหมครับอย่างเช่นช็อตที่กำลังพูดถึงว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยกำลังจุดเทียนจุดธูปจุดเทียนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือถ่ายภาพนิ่งก่อนชั่ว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  อ่า ระหว่างที่เขาจุดธูปจุดเทียนดอกที่หนึ่งเนี่ยเราถ่ายภาพภาพนิ่งไปแล้วในจังหวะที่เขากำลังสลับมาจุดเทียนดอกที่สองเนี่ยเรากดถ่ายวิดีโอที่ปุ่มด้านหลังปึ๊กแต่ถ้าเกิดว่าเราบันทึกภาพด้วยโหมดการถ่ายภาพแบบต่อเนื่องนะครับผมจะทดสอบการกดถ่ายภาพต่อเนื่องให้เพื่อนๆดูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราถ่ายไปรัวๆใช่ไหมครับ ถ่ายไปรัวๆสมมุติถ้าเกิดเราถ่ายไปรัวๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อนๆจะเห็นที่มุมซ้ายบนนะครับว่ามันมีการ write buffer ลงมานะครับซึ่งระหว่างที่มัน write buffer ลงมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกด record วิดีโอได้นี่มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับเราไม่สามารถที่กด record วิดีโอต่อเนื่องได้แล้วมันก็จะเสียเวลาไประยะเวลาประมาณหนึ่งในการที่เราจะกด record วิดีโอต่อเนื่องดังนั้นทางที่ดีครับเราควรที่จะใช้โหมด single shoot นี่แล้วก็ถ่ายไปทีละช็อตตึ๊กถ่ายไปทีละช็อตตึ๊กทีละช็อตตึ๊กเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะกด record วิดีโอต่อเนื่องได้เลยแบบนี้นะครับผม ดังนั้นสิ่งที่เราได้กลับมาก็จะได้ภาพที่เป็นภาพนิ่งแบบเป็นไฟล์ RAW แล้วก็ในจังหวะ เทียนดอกที่สองเนี่ยเราก็จะได้ภาพวิดีโอส่วนถัดมานะครับที่ผมอยากที่จะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของเอ่อเวลาที่เราตั้งค่ากล้องแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคือสามารถที่จะตั้งค่ากล้องตั้งเป็นโหมด M ตั้ง Picture Profile ตั้งถ่ายภาพ RAW เอาไว้นะครับทำให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพไปทั้งหมดเนี่ยในลักษณะที่ทำงานพร้อมๆกันได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องของเอ่อการ Record ข้อมูลลงไปใน Memory เพราะว่ากล้องปัจจุบันนี้อย่างเช่น เอ เจ็ด Gen สาม เป็นต้นไปเนี่ยมันสามมันมีสล็อตใส่การ์ดเนี่ยสองช่องแล้วเราก็สามารถที่จะบันทึกไฟล์ต่างๆลงไปในกล้องได้ทั้งสองกล้องนะครับแล้วเราก็ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าเราจะบันทึกรูปแบบไหนซึ่งรูปแบบที่ผมใช้งานเป็นหลักๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนเมนูไปให้เพื่อนๆดูก่อน ไปที่เมนูรูปกระเป๋านะครับแล้วก็เลือกไปที่หน้าที่หกนะครับ Setup ที่หกก็จะมีคำสั่ง Record Media Setting นะครับกดเข้าไปนะครับก็จะมีมาให้เลือกนะครับซึ่ง โหมดที่เราจะเลือกนะครับนี่ recording mode เนี่ยนะครับแล้วก็จะเลือกเป็น simulate นะครับ simulate เนี่ยก็จะเป็นการ record ทั้ง การ์ดใบที่ หนึ่ง แล้วก็ใบที่สองเนี่ยทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ภาพวิดีโอ แล้วก็มีการสำเนาภาพเอาไว้ในทั้งสองการ์ด ซึ่งแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราออกไปทำงานที่เราได้รับจ้างมานะครับ มันจะเป็นการ save ชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราไม่มีวันรู้เลยครับว่าการ์ดของเราเนี่ย ใบใดใบหนึ่งเนี่ยมันจะเสียไปเมื่อไหร่ แล้วถ้าเกิดว่ามันเสียไปสักใบหนึ่งเนี่ยในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยภาพที่อยู่ในนั้นมันก็เสียหายไปทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการที่จะสำเนาภาพเอาไว้ในทั้งสองการ์ดได้เนี่ยมันจะช่วย protect ในส่วนของการทำงานของเรา แล้วก็ไฟล์ของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดี ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ผมใช้งานบ่อยๆ นั่นก็คือโหมดแบบ sorting นั่นเอง ซึ่งโหมดแบบ sorting เนี่ยผมก็จะแบ่งกันเลยครับว่ามันมันมี สาม แบบนะครับ sorting เนี่ยแต่ว่าส่วนที่ผมใช้งานบ่อยที่สุดก็คือ sorting แบบสุดท้ายเนี่ยนะครับนั่นก็คือ sorting แบ่งกันไปเลยครับว่าการ์ดหนึ่งเนี่ยเป็นภาพนิ่ง อีกการ์ดหนึ่งเนี่ยเป็นวิดีโอ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ผม setting อย่างให้เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับว่าผมจะ record ไฟล์ format ภาพนิ่งเนี่ยเป็นไฟล์ raw เท่านั้น ผมจะไม่บันทึกแบบเป็นไฟล์ JPEG มาเลย สาเหตุที่ผมไม่บันทึกไฟล์แบบ JPEG มาเลยก็เพราะว่าไฟล์แบบ JPEG เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพแบบมี picture profile ไม่ว่าจะเป็น S-Log หรือว่าจะเป็น เอส แอล จี อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอฟเฟกของภาพที่มันเป็นสีจืดเนี่ยมันจะติดเข้ามาในไฟล์แบบ JPEG ด้วย แล้วมันก็จะแก้ไขยากครับ ดังนั้นผมก็เลยเลือกถ่ายแต่แบบที่มันเป็นไฟล์ RAW เท่านั้น โดยที่การโดยที่ไฟล์ RAW เนี่ยมันจะไม่ติดเอฟเฟกของภาพที่เป็นสีจืดเนี่ยลงมาในไฟล์ RAW ด้วยทำให้เราสามารถที่จะไป convert กลับมาเป็น JPEG ในโปรแกรม Lightroom ได้อย่างสบายๆนะไม่ได้เสียหายได้เลย แล้วก็ไปปรับแต่งแก้ไขแสงสีภาพเนี่ยได้อย่างมากมายอีกด้วย ตรงนี้ก็เป็น benefit ของมันนะครับ แล้วก็ผมก็เลือกที่จะ record อีกอันนึงนะครับ อีกการ์ดหนึ่งเนี่ยเอาไว้ให้มันเป็น การ์ดแบบ ที่บันทึกวิดีโออย่างเดียวทำให้เวลาผมดึงการ์ดออกมาจากกล้องเนี่ยผมสามารถที่จะไปเสียบแล้วก็ ไป record ภาพไปไปสำเนาภาพลงไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างเป็นหมวดหมู่ได้อย่างง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งเลือกหาโฟลเดอร์ไหนโฟลเดอร์ไหน การ์ดใบนี้เก็บอะไรไว้บ้างเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งหานะอ่ะการ์ดใบนี้ภาพนิ่งโยนภาพนิ่งลงไปในคอมได้เลย หรือว่าการ์ดใบนี้เป็นวิดีโออ่ะโยนวิดีโอลงไปในคอมได้เลย ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการหาไฟล์มาก แต่ว่าการ sorting ในลักษณะนี้ก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความเสียหายที่มันอาจจะเกิดกับ เอส ดี card ของเราเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับใบไหนด้วย อันนี้ก็ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานแบบรับงานที่ได้รับค่าจ้างได้ได้รับผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการจ้างงานเนี่ย ก็จะใช้รูปแบบนี้ก็ได้ทำให้เราสามารถที่จะจัดเก็บไฟล์เนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็แบ่งหมวดหมู่กันให้เราหาง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารับงานเนี่ยก็แนะนำให้ บันทึกภาพแบบสำเนาเอาไว้ทั้งสองการ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ protect งานให้อย่างดีที่สุด เพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของการ setting การการทำงานจริงนะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะตั้งค่า Speed Shutter นะครับในส่วนของ Speed Shutter เนี่ยให้มันสัมพันธ์กันกับโหมดวิดีโอที่ผมจะทำงาน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมถ่ายวิดีโอแบบ หนึ่งร้อย frame per second เนี่ยผมจะตั้ง Speed Shutter ไว้ที่ สองร้อย เลย เพื่อให้ได้ Shutter Angle ของวิดีโอเนี่ยที่มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วิดีโอถ่ายมาเนี่ยมันจะได้มี movement ที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับไม่ไม่เพี้ยนมากจนเกินไป แต่ว่าการที่เราใช้ Speed Shutter อื่น ๆ ที่มันนอกเหนือจาก Shutter Angle หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยหรือว่าที่คูณ สอง เข้าไปของ frame rate ที่เราจะถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าวิดีโอของเรามันจะแย่จนดูไม่ได้นะครับ คือเราจะใช้ Speed Shutter ต้องบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ให้มันเหมาะสมกับสภาพแสงนั้นๆเนี่ยก็น่าจะเพียงพอกับการบันทึกไฟล์วิดีโอนะครับกลับมาให้มันให้มันสามารถทำงานต่อได้เนี่ยอันนี้ผมก็มองว่า Speed Shutter เนี่ยไม่ได้สำคัญในส่วนของคุณภาพของไฟล์วิดีโอมากนัก แต่ว่ามัน Speed Shutter เนี่ยมันจะสำคัญมากเวลาที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่มันแสงน้อยๆเนี่ยซึ่งถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่แสงน้อยๆเนี่ยผมก็มักจะเลือก frame rate ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยให้มันต่ำลงมาสักหน่อยนะครับอาจจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ เพื่อให้ได้การควบคุม Speed Shutter เนี่ยที่ต่ำลงมาด้วย สาเหตุที่จะต้องควบคุม Speed Shutter ให้ต่ำลงมาด้วยเนี่ย ก็เพราะว่าเวลาเราถ่ายภาพในในอาคารใน indoor ต่างๆนะครับที่มันใช้ไฟ ที่อาจจะเกิด flicker ได้เนี่ยอย่างเช่นไฟนีออนต่างๆนะครับมันอาจจะเกิด flicker ในภาพ flicker คือภาพกระพริบของวิดีโอนะครับซึ่งภาพกระพริบเหล่านี้มันจะเป็นส่วนที่ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยเสียหาย แล้วก็อาจจะใช้งานไม่ได้ก็ได้นะครับ ดังนั้นการที่เราควบคุม frame rate ของภาพลงมาเนี่ยพร้อมๆกับการควบคุม speed shutter ให้มันไม่เกิน ห้าสิบเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะถ่ายทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายทั้งวิดีโอได้เนี่ยในระยะเวลาใกล้เคียงกัน โดยที่แทบจะไม่ต้องไปควบคุม speed shutter ให้มากนักในส่วนของ f-stop เนี่ยเราก็เลือกใช้ f-stop ให้มันเหมาะสมกับสภาพแสงที่เราต้องการ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ f-stop ที่กว้างสุดเสมอ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งเป็น benefit ของกล้องแบบ full frame ครับ เพราะว่ากล้องแบบ full frame เนี่ยเราถ้าเกิดเราซื้อกล้องแบบ full frame มาเนี่ยแน่นอนครับว่าเราก็อยากที่จะถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอถูกต้องไหมครับ ส่วนสุดท้ายที่จะควบคุมกันอีกทีหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ ไอ เอส โอ ซึ่งเป็นปุ่มที่อยู่ด้านหลังนี่เอง ที่เราแนะนำได้ได้แนะนำการ setting การตั้งค่าแล้วนะครับว่าแค่เปลี่ยนไอ้ Control Wheel ด้านหลังเนี่ยให้มันเป็น ไอ เอส โอ เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะควบคุมค่าแสงต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายด้วยปลายนิ้วของเรานั่นเอง ดังนั้นเวลาทำงานจริงเนี่ย นิ้วของเรานะครับก็จะควบคุมอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ด้านหน้าเนี่ยก็จะถ่ายภาพ ด้านหลังเนี่ยก็จะควบคุมในส่วนของการถ่ายวิดีโอ ซึ่งวิวต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะควบคุมในส่วนของ f-stop นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ควบคุมในส่วนของ speed shutter แล้วก็ด้านหลังอีกทีหนึ่งที่ผมควบคุมบ่อยมากเลยนั่นคือควบคุม ไอ เอส โอ นั่นเอง การควบคุม สาม อย่างเนี้ยด้วยนิ้วเพียง สอง นิ้วเนี่ยมันทำให้เราควบคุมการถ่ายภาพ แล้วก็สร้างความเร็วในการถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอในช็อตที่มันเกิดขึ้นใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยได้ เหล่านี้ก็เป็นทิปเป็นเทคนิคในการทำงานแบบของผมเองนะครับ ซึ่งผมตั้งค่ากล้องแบบนี้ในลักษณะประมาณนี้ในการทำงานทุกวันนี้อยู่ มันทำให้ผมสามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งด้วย พร้อมๆกันนั้นนะครับ ผมก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอไปได้ด้วยเลย โดยที่ผมตั้งค่ากล้องเพียงแค่ครั้งเดียว ก็หวังว่านะครับข้อมูลเหล่านี้ที่ผมนำมาแบ่งปันนำมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังเนี่ย มันน่าจะมีประโยชน์ มันน่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์การใช้งานกับตัวเองได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกยุคที่การแข่งขันมันค่อนข้างสูง การพัฒนาตัวเราเองขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถทำงานต่างๆ ได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องถ่ายทั้งภาพนิ่ง ถ่ายทั้งวิดีโอนะครับ เราพัฒนาตัวเอง เราฝึกฝนตัวเองให้เก่งเป็นด้านๆไปก่อน เก่งเป็นทางๆไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยเรามีความสามารถทั้งสองอย่างพร้อมๆกันแล้วเนี่ย setting แบบนี้ มันจะเป็น มันจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะเลือกทำงาน เพราะก็ไม่แน่หรอกครับ วันดีคืนดีเราอาจจะต้องรับงานที่ทำงานคนเดียว แล้วก็ถ่ายทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายทั้งวิดีโอก็เป็นไปได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการตั้งค่าแบบไหนนะครับ เพื่อนๆลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเรามาแบ่งปันประสบการณ์กันครับว่าเรามีการตั้งค่ากล้องในแบบต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ